เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยให้ต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FC Mobile กันแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ได้ถึงเวลานะฮะ top สิบ อันดับนะครับผมประจำเดือนมิถุนายนเนาะในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันเนาะส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกนะสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วย แพ็กเกจใหญ่สุดนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมนะใครสนใจลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยเด้อ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันจากอันดับที่หนึ่งนะครับผมนะในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับผม โลธามัตเทอุสนะครับผมนะโอ้โหตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นตำนานทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมเลยนะครับผมนะสำหรับโลธามัตเทอุสนะฮะ ฝีเท้า เก้าสิบสาม การยิง แปดสิบเก้า การส่งบอล เก้าสิบหกครับผมการเลี้ยงบอล เก้าสิบสอง การตั้งรับ เก้าสิบแปด สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัด สี่ห้า นะครับผมตัวนี้เนี่ย skill move สี่ ดาวเลยด้วยนะฮะเป็นมัตเทอุสทีมชาตินะครับผมสิ่งที่หายไปของมัตเทอุสทีมชาติเนี่ยก็คือไอตัวสองปอดนะฮะหรือว่าไอรูปหัวใจนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายนะครับผมนะจากที่ลองใช้งานมานะครับผมคล้ายๆกันเลยแล้วก็ speed ต้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะด้วยเนาะจากร่าง ที วาย นะฮะ ร่าง ที วาย speed ต้นประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด นี่แหละโดยประมาณนะแต่ว่าฝีเท้าอ่าร่าง ทีมชาตินะครับผม เก้าสิบสาม เลยนะตัวนี้นี่ถือว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ด้วยปกติส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยลูกกลางอากาศจะสู้นักเตะ คนอื่นไม่ค่อยได้นะครับผมแต่มัตเทอุสเนี่ยสู้ได้นะครับผมมันกระโดดสูงไอตัวเนี้ยนะครับผมนะแล้วก็การเข้าสกัดเนี่ยหายห่วงนะครับผมมีทั้ง skill tackle มีทั้งไอพวกร่างกายแข็งแกร่งนะฮะ skill คุณสมบัติพิเศษก็มีพวกรูเล็ตร่างกายแข็งแกร่งเน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลตัวเนี้ยวิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับผมสามารถวิ่งขึ้นไปทำประตูได้ด้วยส่วนในโหมด Manager เนี่ยถือว่าเก่งมากๆนะครับผมนะใครที่เล่นโหมด Head to Head เนี่ยอาจจะขัดหูขัดตานิดหน่อยผมแนะนำว่าให้ไปเล่นพวกทางด้านของโรดี้อะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นโหมด Manager เป็นหลักนะครับผมแนะนำเลยโลธามัตเทอุสนะฮะแข็งนะครับผมแน่นมากๆเลยสำหรับตัวนี้เนาะส่วนโหมด Head to Head เนี่ยถามว่าแน่นไหมก็ถือว่าแน่นนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยบางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาทางด้านของลูกกลางอากาศในบางเกมนะครับผมนะมันก็จะสู้ทางด้านของพวกโรดี้หรือว่าตูเล่ไม่ได้นะแต่ว่าอย่างอื่นนี่คือผมมั่นใจเลยว่าแน่นแน่ๆนะแน่นกว่าแน่นอนนะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองซื้อไปใช้ดูตัวนี้เล่นท่าได้ด้วยนะครับสำหรับโลธามัตเทอุส อันนี้ก็คืออันดับที่หนึ่ง ส่วนอันดับที่สองนะครับผมผมยกให้เป็นโรดี้นะครับผมนะร่างทีมชาตินะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบร่าง ที วาย ก็สามารถซื้อได้อยู่เพราะว่าตอนนี้ร่าง ที วาย ราคาร่วงเยอะมากๆนะฮะโรดี้เนี่ยเป็นนักเตะตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ที่วิ่งขึ้นสูงนะครับผมนะใครที่ไม่ชอบสไตล์วิ่งขึ้นสูงนะฮะก็แนะนำว่าให้ไปเอาทางด้านของยายาตูเล่ดีกว่านะครับผมส่วนใครที่ชอบแบบว่าเกมลุกจัดๆเกมรับก็สุดอะไรเงี้ยนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อโรดี้ได้เลยเพราะว่าโรดี้เนี่ยเป็นตัวที่ยิงใน Manager บ่อยมากๆนะครับผมบ่อยพอๆกับจูดเบลลิงแฮมกับเควินเดอร์บอยเลยนะครับผมนะสำหรับโรดี้ตัวเนี้ยผมใช้ร่าง ที วาย มาก็ถือว่าเก่งนะครับผมไอตัวร่างทีมชาติเนี่ยก็ถือว่าเก่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีทั้ง Manager ก็ Head to Head ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดด้วยนะคนดูนะถนัดเท้า สี่ห้า ด้วยนะฮะฝีเท้าจากเดิมมันเนี่ยอาจจะประมาณแบบสักแปดสิบต้นๆนะครับผมแต่อันนี้นี่คือแปดสิบเจ็ดเลยนะ การยิงแปดสิบนะครับผมการส่งบอลเก้าสิบสองการเลี้ยงบอลติดเท้าด้วยนะเก้าสิบสองนะครับผมการตั้งรับหนึ่งร้อยหนึ่งสภาพร่างกายเก้าสิบสองตัวนี้ลูกกลางอากาศหายห่วงนะฮะแล้วก็ตวัดชิ่งด้วยส้นนะฮะสำหรับคุณสมบัติพิเศษนะครับผมนะเป็น skill ติดตัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่งลูกใกล้ลูกไกลดียิงประตูจากระยะไกลดีแล้วก็มี skill playmaker อีกด้วยโรดี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมเกมรับนะฮะที่แบบว่า จ๋าๆเนี่ยไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบวิ่งขึ้นสุดลงสุดผมแนะนำเลยเพราะตัวนี้เติมเกมรุกมันมาก นะครับผมตัวต่อมานะครับผมอันดับที่สามนะยกให้เป็นทางด้านของเปอร์ตีนะฮะเปอร์ตีนี่เป็นอ่าตัวตำแหน่งแบบกลางๆไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับผมส่วนเกมรับเนี่ยช่วยเกมรับได้ดีนะครับผมตัวนี้เนี่ยฝีเท้าเก้าสิบสามการยิงแปดสิบเอ็ดการส่งบอลแปดสิบเก้าการเลี้ยงบอลแปดสิบแปดนะครับผมอาจจะน้อยกว่าทางด้านของพวก โรดี้นะครับผมนะตัวโรดี้ผมว่าน่าจะคล่องกว่านะการตั้งรับเก้าสิบเก้าสภาพร่างกายเก้าสิบเจ็ดนะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็นห้าสามเนาะคุณสมบัติพิเศษจะมีตวัดชิ่งด้วยส้นยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับผมตัวนี้ skill move สามดาวนะสำหรับเปอร์ตีโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบทางด้านของโรดี้มากกว่านะฮะในราคานี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าโรดี้เนี่ยมันสุดกว่ามันวิ่งได้แบบเก้าสิบนาทีดีนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่านะครับผมใครที่ชอบนักเตะเกมรับจ๋าๆไม่ค่อยขึ้นเกมลุกสูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่ายังพอทำประตูได้อยู่ในบางเกมนะผมก็แนะนำนะครับผมแต่เปอร์ตีเนี่ยไปเล่นในโหมด Manager ผีเข้าผีออกนะนี่ผมบอกตรงๆนะบางเกมก็เก่งบางเกมก็กากนะครับผมมันไว้ใจไม่ได้เหมือนพวกโรดี้เหมือนพวกตูเล่มาทิอุสอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะก็คือมันเขาเรียกว่าเป็น อ่า signature พื้นฐานของมันอยู่แล้วนะครับผมว่าต้องเข้าสกัดนะครับผมเจอกองหลังนี่คือต้องเข้ากระแทกเข้าสกัดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมยิ่งมาทิอุสเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงฮะฝั่งตรงข้ามได้บอลนี่แม่งแม่งวิ่งเข้าหาเป็นหมาบ้าเลยนะครับผมนะมาทิอุสนะผมก็เลยชอบนะครับผมนะอ่ะตัวต่อมานะฮะอันดับที่สี่นะครับผมยายาตูเล่ฮะตัวนี้นี่ไม่ขึ้นสูงเลยนะครับผมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ขึ้นสูงเลยแล้วก็เป็นตำนานของแมนซิตี้ด้วยตัวนี้โอ้โหนอกสนามถือว่าเก่งมากในเกมก็ถือว่าแน่นนะฮะยิ่งช่วงฟีฟ่าสามนี่คือแบบโอ้โห ตัวนี้สุดๆนะครับผมแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือฝีเท้าอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คือ แน่นทุกอย่างลูกกลางอากาศหายห่วงนะครับผมแล้วก็การเข้าเข้าสกัดบอลเนี่ยถือว่าแม่นมากนะครับผมเวลาวิ่งเข้าไปชนปุ๊บเนี่ยคือได้บอลมาเลยนะสำหรับตัวนี้นะฝีเท้าแปดสิบสี่การยิงแปดสิบหกการส่งบอลเก้าสิบสี่การเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าการตั้งรับเก้าสิบห้าสภาพร่างกายเก้าสิบสามนะครับผมสำหรับ ยาย่าตูเล่ตัวนี้นะครับผมจริงๆมันมีน้องมาด้วยนะน้องมาเล่นเป็นกองหลังนะฮะโคโลตูเล่เนาะคุณสมบัติพิเศษนะครับผมมี skill roulette นะมียิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นนะครับผมนะยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ไซก้อยเรียกได้ว่าคุณสมบัติพิเศษเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะข้อเสียอย่างเดียวของตูเล่เลยก็คืออาจจะช้าไปนิดนึงนะการพลิกตัวส่งบอลให้เพื่อนอะไรต่างๆนานาอาจจะช้าไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ทางด้านของความถนัดนะครับผมโหมด Manager ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำว่าให้เล่นในโหมด Head to Head มากกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ครอบคลุมแบบทุกอย่างเลยเนี่ยแล้วก็เป็นนักเตะสูงใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปซื้อทางด้านของโรดี้มาใช้จะดีกว่านะครับผมโรดี้ ที วาย ก็ยังจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบนักเตะเกมรับจ๋าๆไม่เล่นเกมลุกเลยนี่แหละฮะ ตูเล่นะครับผมรับจบนะฮะตัวนี้การันตีเลยว่ารับแน่นจริงๆนะฮะสำหรับยาย่าตูเร่ตัวต่อมานะครับผมนะทางด้านของอันดับที่ห้าผมยกให้เป็นมาร์เคลาโน่ครับผมตัวมาร์เคลาโน่เนี่ยก็คือมันเป็นนักเตะที่แบบว่าคล้ายๆสไตล์มัตเทอุสนะครับผมนะเป็นนักเตะตัวเล็กๆนะฮะวิ่งเอาบอลวิ่งกระแทกเอานะครับผมแล้วก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วด้วยสำหรับปีนี้นะใครที่ไม่รู้ว่ามาร์เคอ่ะมันเก่งยังไงอ่ะให้เอามาร์เคร่างอ่า ไอ้ร่างเล็กอ่ะไอ้ร่างที่มันเอาไว้อัพ เม็ดนักเตะตัวอื่นๆอ่ะนะครับผมเอาตัวนั้นอ่ะไปลองเล่นดูแล้วเพื่อนๆจะรู้นะครับผมว่ามาร์เคอ่ะแม่งเข้าบอลโคตรแม่นเข้าบอลแม่นจริงนะฮะร่างนั้นก็คือแบบ สุดๆละนะครับผมแต่พอมาเป็นร่างทีมชาติเนี่ยก็คือมันวิ่งเร็วด้วยแล้วก็ส่งบอลดีด้วยเนี่ย ส speed ต้นนะครับหรือว่าหรือว่าฝีเท้าเนาะเก้าสิบเอ็ดการส่งบอลแปดสิบสามการเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าการตั้งรับหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะสภาพร่างกายเก้าสิบเจ็ดเป็นนักเตะตัวเล็กแต่ว่าแน่นมากๆนะฮะส่วนสูงเท่ากับโลธามาเทอุสเลยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมน้ำหนักเจ็ดสิบสามเท้าที่ถนัดสามสิบห้านะฮะ skill move เนี่ยสามดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษนะฮะก็จะมีตวัดชิ่งด้วยส้นมีเน้น tackle แล้วก็ส่งลูกไกลนะฮะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามได้บอลใช่ไหมมันจะสามารถพุ่งเสียบได้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบมาเคลาโน่นะฮะก็สามารถซื้อมาเล่นได้ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือตัวมันเล็กนะครับผมนะลูกโหม่งกลางอากาศเนี่ยอาจจะไม่ได้กระโดดสูงเท่าโลธามาเทอุสโลธามาเทอุสอ่ะมันเป็นนักเตะตัวเล็กก็จริงแต่ว่ามันกระโดดสูงมากนะครับผมถ้าเกิดไปเจอใน rank Manager เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันเป็นนักเตะตัวเล็กแต่แม่งเสือกโหม่งสูงนะมันแบบมันไม่ balance กันนะเนาะแต่ ทางด้านของมัตเคลาโนเนี่ย มัน balance กับส่วนสูงส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยลูกกลางอากาศอ่ะมันก็คือได้เป็นบางเกมนะครับผมบางเกมก็อาจจะได้บางเกมก็อาจจะไม่ได้นะครับผมนะมันก็ หยวนหยวนกันไปนะครับผมกึ่งกึ่งกลางกลางห้าสิบห้าสิบอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับมัตเคลาโนเนาะก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ห้านะครับผมก็ใครสนใจอยากจะลองใช้นะครับผมก็ให้เอามาร์เคร่างแจกอะที่เขาเอาไปอัพเม็ดอะไปลองใช้ก่อนนะครับผมจะได้รู้ว่ามันแน่นยังไงเนาะนะครับตัวต่อไปนะครับผมอันดับที่หกนะฮะยกให้เป็นทางด้านของอาวาเลสนะครับผมของเวสต์แฮมเนาะอาวาเลสตัวนี้เนี่ยคล้ายๆโรดี้เลยครับผมสไตล์คล้ายๆกันเลยแต่ว่าเป็น กลางรับที่ไม่สามารถเล่นท่าอะไรได้เลยเป็นกลางรับโดยแบบว่าโดยธรรมชาติอะกลางรับจ๋าๆเลยนะครับผมฝีเท้าเนี่ยเก้าสิบนะฮะการส่งบอลแปดสิบนะครับผมการเลี้ยงบอลแปดสิบเจ็ดเนาะตั้งรับหนึ่งร้อยเลยนะสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือดาวมันน้อยครับผม skill move มาที่สองดาวนะฮะแต่ว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดลูกกลางอากาศถือว่าหายห่วงเลยเนาะเท้าที่ถนัดก็สามสิบห้านะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็มีคลึงบอลเนาะก็จะเป็นการใช้ skill นะฮะโยกซ้ายโยกขวานั่นแหละนะครับผมแล้วก็มี skill tackle นะฮะรวมไปถึงลูกหม่งส่งพลังเวลาเพื่อนๆเตะมุมมานะครับผมตัวนี้สามารถหม่งทำประตูได้ เหมาะสำหรับโหมด Head to Head นะครับผม Manager ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ speed ต้นดีลูกกลางอากาศหายห่วงรูปร่างดีนะฮะร่างกายแข็งแกร่งอีกต่างหากใครที่แบบว่าอยากจะลองใช้ตัวใหม่ๆก็นี่เลยครับผมอาวาเลสนะฮะแนะนำเลยเนาะตัวนี้ ไม่ขึ้นสูงด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับผมนะอันดับที่เจ็ดนะฮะดีแคนไลท์นะครับผมจริงๆเนี่ยผมจะไม่ให้ติดอันดับด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเอาให้ติดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมดีแคนไลท์เนี่ยจริงๆมันเป็นนักเตะที่เอาไว้เล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม ซะมากกว่าเอาไว้เล่นเป็นกลางรับเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือตามความเป็นจริงเลยนะท่านผู้ชมนะดีแคนไลท์เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบจ่ายบอลนะครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นไปทำประตูลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมนะลูกกลางอากาศถือว่าเก็บเก็บได้อะเพราะว่าส่วนสูงมันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนาะอ่ะเรามาดูฝีเท้านะครับผมฝีเท้าแปดสิบแปดนะการส่งบอลแปดสิบแปดการเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าการตั้งรับเก้าสิบเจ็ดตั้งรับมันเหมือนจะเยอะก็จริงนะแต่พอไปใช้งานจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้จ่ายเอาไว้ยิงซะมากกว่านะเหมาะกับตำแหน่ง ซี เอ็ม มากกว่า ซี ดี เอ็ม นะครับผมนะสภาพร่างกายเก้าสิบสามถือว่าดีเลยนะฮะก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักแปดสิบเท้าที่เท้าที่ถนัดก็สี่สิบห้านะครับผม skill move สามดาวคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลเนาะมีส่งลูกไกลลูกไกลดีแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะฮะสำหรับดีแคนไลท์นะฮะเรามาดูราคากันดีกว่าทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มนะฮะเพราะว่า ถ้าเราจะไปซื้อดีแคนไลท์เนี่ยนะครับผมราคาเม็ดแดงมันจะอยู่ที่ ร้อย เอ็ม นะฮะเราไปซื้อทางด้านของโรดี้เนี่ยมาใช้จะดีกว่านะครับผมโรดี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านนะฮะแล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรดี้อ่าเม็ดส้มเนี่ยราคาร่วงมาประมาณแบบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เอ็ม ผมผมว่าโรดี้เนี่ยแม่งแน่นกว่านะครับผมไม่งั้นก็ตูเล่เนี่ยนะครับเพื่อนๆซื้อตูเล่อย่างเงี้ยใช้น่าจะดีกว่า ถ้าเราอยากจะได้กลางรับนะหรือว่า ซี ดี เอ็ม จ๋าๆนะดีแคนไลท์เนี่ยผมว่าไม่เหมาะนะครับผมมันเป็นตัวเอาไว้ส่งบอลซะมากกว่าเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็จ่ายบอลดีดักดักบอลได้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ การแบบเล่นทงเล่นท่าก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะครับผมก็เลยเออให้มันอยู่ในอันดับที่เจ็ดไปนะสำหรับดีแคนไลท์นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ให้ไปซื้อร่างอื่นดีกว่านะครับตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่แปดนะฮะซาก้านะครับผมตอนตอนแรกเนี่ยอยู่ทางด้านของอาร์เซนอลเนาะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมแต่พอมาอยู่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแม่งหูเก่งมากๆนะแต่พอมาเล่นนะครับผมเล่นใช้งานจริงๆเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยปกติร่าง ที วาย มันจะกากนะครับผมนะร่าง ที วาย มันโอเวอร์มันน้อยด้วยนะฮะเก้าสาม เก้าสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าพอมาเป็นร่าง ที โอ ที เอส เนี่ยถือว่าเก่งเลยร่างทีมชาติไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ speed อาจจะตกไปนิดนึงนะครับผม speed มัน แปดสิบหก เนาะนะครับผมนะแต่พอมาเป็นร่างร่างตรงเนี้ยนะครับผม speed มัน เก้าสิบ เลยนะการยิงก็ถือว่าดีมากนะครับผมการยิง แปดสิบเอ็ด นะฮะการส่งบอล เก้าสิบหก การเลี้ยงบอล แปดสิบเก้า นะถือว่าเลี้ยงบอลติดเท้ามากการตั้งรับ เก้าสิบ สภาพร่างกาย เก้าสิบสี่ ส่วนสูงเนี่ยพอๆกับทางด้านของดีแคนไลท์เลยเห็นไหมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะท่านผู้ชมน้ำหนัก แปดสิบสอง นะฮะเท้าที่ถนัด ห้าสาม skill move สาม ดาวอีกต่างหากนะครับผมคุณสมบัติเนี่ยมีตวัดชิ่งด้วยส้นฟรีคิกทรงพลังเน้น tackle แล้วก็ส่งลูกไกลเห็นไหมลูกไกลลูกไกลดีกว่าด้วยนะครับผมมี skill tackle อันนี้ก็คือกลางรับธรรมชาติเลยนะครับผมก็คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าไม่ขึ้นสูงด้วยใครที่ชอบนักเตะที่เล่นเกมรับแน่นๆก็นี่ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะสำหรับซาก้านะครับผมนะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่เก้าผมยังยกให้เป็นทางด้านของลาฟินยาอยู่นะครับผมลาฟินยาเนี่ยเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับผมสไตล์โรดี้เลยนะฝีเท้า แปดสิบสี่ นะครับผมการส่งบอล แปดสิบสอง การเลี้ยงบอล แปดสิบเก้า การตั้งรับ เก้าสิบเก้า เลยนะท่านผู้ชมสภาพร่างกาย หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับพอๆกับทางด้านของอาวาเลสเลยนะฮะสำหรับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียก็คือวิ่งช้ากว่าอาวาเลสไปนิดนึงนะครับผมตัวเนี้ยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ น้ำหนัก แปดสิบห้า นี่ถือว่าลูกกลางอากาศหายห่วงเลยนะสำหรับตัวนี้เก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด Head to Head นะสำหรับตัวนี้นะครับผมใครที่อยากเล่น Manager ด้วย Head to Head ด้วยราคาไม่แรงมากก็นี่แหละครับผมลาฟินยานะฮะเท้าถนัด สี่ห้า ด้วยสำหรับตัวนี้เนาะมี skill คลึงบอลนะครับผมมี tackle แล้วก็ส่งลูกไกลนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นกลางรับธรรมชาติอีกตัวหนึ่งใครที่ชอบนักเตะที่เป็นกลางรับธรรมชาติไม่ขึ้นสูงนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำเลย ตัวต่อมานะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับผมนะผมยกให้เป็นทางด้านของอาดาม่าตาโอเล่จริงๆเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งตัวเนี้ยไม่ควรจะติดด้วยซ้ำมันเป็นปีกนะคนดูนะอาดาม่าตาโอเล่เนี่ยนะครับผมมันจะมีช่วงที่บาซ่าเคยซื้อไปใช้ทีหนึ่งนะฮะโอ้โห กล้ามอย่างแน่นตัวอย่างหนานะครับผมนะแล้วก็วิ่งไวอีกต่างหากสำหรับตัวนี้นี่เป็นกลางรับที่วิ่งไวที่สุดในเกมณขณะนี้แล้วด้วยนะครับผมนะด้วยความเร็วนะฮะฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยสี่เลยนะฮะการส่งบอลแปดสิบเอ็ดนะครับผมการเลี้ยงบอลเก้าสิบสี่การตั้งรับแปดสิบห้าสภาพร่างกายเนี่ยมาถึงเก้าสิบหกเลยนะคนดูตัวเนี้ยมันจะเป็นสไตล์แบบว่าวิ่งดักบอลได้ดีมากๆนะครับผมส่วนสูงเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบลูกกลางอากาศเนี่ยพอถูไถได้แน่นอนนะครับผมสูงกว่ามาร์เคสูงกว่าโลธามาเทอุสนะฮะส่วน skill move เนี่ยมาถึงสี่ดาวตัวนี้นี่ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเพราะว่ามี skill tackle นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อไปเล่นลองซื้อไปเล่นดูเปิดใจซื้อไปใช้ดูนะครับผมนะเล่นท่าได้อะไรได้นะฮะตัวนี้นี่ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ที่วิ่งไวที่สุดแล้วนะฮะณแพทปัจจุบันนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือสิบอันดับนะครับผมที่ผมได้ทำการจัดอันดับมาให้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครยังไงก็กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่เก่งนะแต่ว่า ผมมองว่ามันตัวอื่นมันน่าสนใจกว่านะครับผมก็คือกันเต้นะฮะอาโกโลกองเต้นะฮะจริงๆกองเต้เนี่ยผมอยากจะยกขึ้นหิ้งมากเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ เก่งอ่ะผมโคตรชอบเลยตอนอยู่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนาะตอนอยู่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมผมชอบมากเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ การไปเล่นให้เชลซีเนาะไปเล่นให้เชลซีอยู่พักหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แม่งแบบ โคตรเก่งอะนะครับผมนะยิ่งยืนคู่กับอ่าไอตัวหนึ่งมันชื่อแล้วผมจำชื่อไม่ได้ไอตัวสูงๆอะ มาเล่นคู่กันอยู่นะครับผมนะที่มาอยู่แมนยูอยู่พักหนึ่งอะใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมนะนั่นอะโอ้โห กลางรับเชลซีแม่งโคตรแน่นนะครับผมนะกองเต้เนี่ย สุดๆนะฮะแล้วก็ตอนมาฟุตบอลโลกปีล่าสุดเนี่ยปีปัจจุบันเนี่ยก็ยังเก่งอยู่นะครับผมนะไอตัวสองปอดนะฮะแต่ว่าพอมาอยู่ในเกมเนี่ยท่านผู้ชม มันเป็น กลางรับที่ เล่นลูกกลางอากาศไม่ได้เลยคนดูมันเป็นสไตล์แบบว่าวิ่งชนอย่างเดียวอะเข้าใจไหม นะครับผมผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะว่าเอ้ยพี่กองเต้แม่ง โอ วี อาร์ ตั้งเก้าสิบเก้าไม่ให้ติดอันดับเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับผมเพื่อนๆลองไปใช้งานดูก่อนแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าทำไมผมถึงไม่ให้ติดอันดับนะครับผมบางตัวเนี่ย โอ วี อาร์ มันเยอะก็จริงนะแต่พอมาใช้งานจริงๆหรือว่าแบบไปลงแรงไปอะไรจริงๆอ่ะมันไม่ครบเครื่องเท่าตัวอื่นอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้ให้มันติดอันดับเนาะแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะฝีเท้ามันก็เยอะนะครับผมการส่งบอลก็ดีเลี้ยงบอลก็ดีตั้งรับก็ดีแต่ด้วยส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยแม่งเตี้ยกว่าเมสซี่นะคนดูนะลีโอเนลเมสซี่แม่งหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะเตี้ยกว่าด้วยนะครับผมอันเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบว่าชนโดยเฉพาะเลยซึ่งกองกลางตัวรับเนี่ยมันควรจะมีตัดลูกกลางอากาศด้วยเพื่อนๆนึกออกไหมพอเราตัดลูกกลางอากาศได้อะเราก็มีโอกาสที่จะสามารถสวนเกมเร็วได้นะครับผมสามารถที่จะตัด ตัดบอลกลางสนามเพื่อที่จะให้ ฝั่งฝั่งของเราเนี่ยได้เปรียบมากขึ้นแต่พอฝั่งตรงข้ามโยนบอลมากลางสนามปุ๊บเนี่ยเราต้องเสียบอลทุกครั้งทุกครั้งเลยเนี่ยผมมองว่ามันไม่ work นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็กราบขอประทานอภัยด้วยสำหรับกองเต้ที่ไม่ได้ให้ติดอันดับนะครับผมผมรู้สึกว่าตัวข้างบนอ่ะมันมันจะโอเคกว่านะครับผมนะถ้าเกิดไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมใครชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha นะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมสำหรับวิดีโอนี้ไม่ถูกใจใครกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม